4 ราศีดวงดีจากการเสี่ยงโชค เตรียมรับทรัพย์ หลังดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างอุจจาวิราช ซึ่งการที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ ส่งผลทำให้4 ราศีโชคดีเรื่องการเงิน มีโอกาสได้รับโชค รับทรัพย์ รับความสำเร็จ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดีจะมีโชคลาภเตรียมรับทรัพย์ ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ หากตอนนี้คุณกำลังหวังในเรื่องงาน งานนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าคุณมีแผนการอะไรในใจต้องรีบลงมือทำ เพราะมีโอกาสสมหวัง ส่วนดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่น เพราะชาวราศีพฤษภจะหาเงินได้มากในช่วงนี้ โดยเฉพาะคนทำธุรกิจการค้าจะมีโอกาสได้กำไรมาก ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้จะหนักไม่ใช่เล่น เพราะจะมีงานหลายงานเข้ามามารุมมาตุ้มคุณอย่างต่อเนื่อง ขอแนะนำให้คุณบริจาคหนังสือธรรมะเพื่อเป็นการเสริมดวง ส่วนดวงการเงินช่วงนี้เงินค่อนข้างดีแถมมีโอกาสได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆด้วย ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ชาวราศีกุม มีเกณฑ์ได้พบเจอสิ่งใหม่ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ซึ่งจะทำให้คุณต้องเหนื่อย แต่จะประสบความสำเร็จดี แนะนำให้คุณบริจาคเงินช่วยเหลือคนยากไร้ที่เจ็บป่วย เพื่อเป็นการเสริมดวง ส่วนดวงการเงินดี มีรายได้ไหลมาเทมา และมีแนวโน้มว่าจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตอีกด้วย ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างหนัก เพราะจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมาก แต่ไม่ต้องกังวลใจ เพราะจะประสบความสำเร็จทุกประการ แนะนำให้คุณบริจาคเงินร่วมบูรณะสังขรณ์วัดเก่าเพื่อเป็นการเสริมดวง ส่วนดวงการเงินมีรายได้ไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แถมมีโอกาสได้ลาภอีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 100% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ